สวัสดีค่ะ น้องแจนนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ซูซูกินวมินทร์นะคะ วันนี้พามาดูรถคันนี้เลย GLX ค่ะ ตัวท็อป คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พามาดูชุดแต่งกันค่ะว่าแต่งอะไรไปบ้าง เริ่มจากในส่วนนี้เลย ฝากระโปรงด้านบนนะคะ เราติดเป็นสติกเกอร์คู่หน้านะคะ สีดำตัดกับสีตัวรถ อันนี้วิ่งจากคู่หน้ายาวไปขึ้นไปถึงบนหลังคาแล้วก็ด้านท้ายเลยนะคะ แล้วก็ส่วนของด้านหน้าอีกชิ้นหนึ่งจะเป็นในส่วนของชุดสเกิร์ตนะคะ ตัวนี้เป็นชุดสเกิร์ตของ S Sporty นะคะ ตัวนี้สีดำนะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเป็นรถสีแดงตัวนี้เราจะทำเป็นสีแดงสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำให้เลยค่ะ แล้วก็คันนี้เนื่องด้วยว่าเป็นตัวท็อปเนาะ ก็มาในส่วนของเป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับ Daytime Running Light ค่ะ ไฟส่องสว่างกลางวัน แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ อันนี้จากโรงงานเลย มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะคะ ตัวนี้เป็นรังผึ้งเพราะว่าช่วยให้รถระบายความร้อนได้ดีค่ะ ตัวนี้ ก็ส่วนถัดไป จะเป็นในส่วนของด้านข้าง เริ่มด้วยตัวนี้ คิ้วล้อมาพร้อมกับชุดสเกิร์ตเลย มีทั้งสี่ข้างนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของล้อแม็ก อ่า Emotion นะคะ ตัวนี้ขอบ สิบเจ็ด แต่งแบบซิ่งๆให้ลูกค้าไปเลย ลูกค้ามีลายในใจหรืออยากได้เป็นลายไหน อันนี้สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ แต่งตามสไตล์ใครสไตล์มันเลย แล้วก็ส่วนด้านข้างค่ะ ตัวนี้จะเป็นลายสติกเกอร์ ลายแบบโคลนสาดเลย ก็ติดเป็น Swift ให้ หรือว่าลูกค้าอยากได้เป็นสติกเกอร์ลายของตัวเองเงี้ย ก็สามารถแจ้งกันเข้ามาได้ค่ะ ก็ create ออกแบบให้เลย นี่ค่ะ เลือกลายได้เลยนะคะ ก็ตัวนี้เป็นชุดแต่งอีกชิ้นหนึ่งที่มาพร้อมกันนะคะ เป็นในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างค่ะ มีซ้ายขวาให้ S Sporty ปั๊มโลโก้เข้ามาเลย ของแท้แน่นอนค่ะ ตัวนี้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งข้างบนนี้เลย เป็นในส่วนของแหลกหลังคานะคะ ตัวนี้รับน้ำหนักสูงสุดได้ หนึ่งร้อยกิโล ก็ตัวนี้ที่ติดให้ยังไม่ได้เจาะตัวรถให้ลูกค้านะคะ จะเป็นในส่วนของตัวนี้ แบบเหมือนเป็นตัวหนีบให้เนาะ เราก็ไม่อยากเจาะหลังคาอย่างเงี้ยค่ะ ก็สำหรับช่วงนี้นะคะ เป็นช่วง Motor Expo นะคะ สำหรับแคมเปญที่เรามีให้สำหรับทุกรุ่นเลย ก็จะเป็นในส่วนของโปรโมชั่นฟรีดาวน์ โปรโมชั่น ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสอง เดือน แล้วก็เป็นโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าเลือกผ่อน หลังจากรับรถไป หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน ขับฟรี หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนะคะ ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจเป็นรถรุ่นไหน สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้ค่ะ ผ่านช่องทางเพจของเราแล้วก็ YouTube Channel ของเรานะ เดี๋ยวเราให้แฟนเพจแล้วก็เบอร์โทรติดต่อไว้นะคะ แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับลูกค้าที่จองในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสอง นี้ก็รับทันทีนะคะ เป็นเครื่องชงกาแฟ Starbucks นะคะ พร้อมกับแคปซูลด้านในกล่องด้วย ก็อย่างนี้เลยรับเท่ๆถือกลับบ้านได้เลยนะคะ เข้ามาจองกันเลย ลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกเข้าไปที่ในงานเข้ามาที่โชว์รูมของเราได้แคมเปญเดียวกันเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ น้องแจนนะคะ ขอ วันนี้ก็น้องแจนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ